ตกปลาในอีสานนะครับ นี่ อย่างหนึ่งที่ว่าเป็นของแถม แกงคั่วหอยขม แต่ทีนี้เนี่ย ผมผมว่ามันเล็ก ผมชอบกินแกงคั่วหอยโข่งเนี่ยครับ เดี๋ยวอ่าวันนี้ตีไปถ้าเกิดผ่านหน้าใช่ไหมก็จะเก็บ เก็บเสร็จ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกันครับ อันเนี้ย อาหารอย่างดี อร่อยด้วยครับ แกงเผ็ดสูตรยายจ๋า เก็บ เก็บไว้ในเรือ
เขาขึ้นลงแล้วเขาพาใส่กะทิเลย
อืม
ไม่เอาไม่เอา
อะดาดาดา
อืม นุ่ม
น้ำปลาส้มตำ
หืม
มันจะต้ม
ตกปลาไม่ได้ กินหอยแทน ทีเด็ดทีเด็ด อืม แกงคั่วหอยขม
หอยโข่ง
อ๋อแกงคั่วหอยโข่งอืม
ว่าน้ำปลาให้แม่หน่อย
อะไรนะครับ
น้ำปลา
มะเขือก็อยู่สวนหน้าบ้าน อืม
อ้าว
ลูก
ครับ
อันนี้
อะไรนะครับ
จะย่างกับข้าวลูกอ่ะ
ได้แล้วครับ
อันนี้
อะไรครับ
ส้มตำใส่แกง ใส่หอยก็ นุ่มๆดีนะ
หอยย่าง
อืม หอยย่างใส่ส้มตำ อืม
แล้วก็
ชอบชอบชอบ
เป็นยังน้องบัดนี้
แต่ แกงคั่วหอยโข่งนี่ก็ เป็นเมนูแนะนำ อืม
ปกติเขามีแกงคั่วหอยขม
อืม หอยขมมันลูกเล็ก
อะไร ก็ใช่ไง
หอยโอ้โหหอยโข่งกี่ หอยโข่งอีกมาน่าจะเป็นโลอ่ะได้จานได้จานพอดี เราทริปหน้า เตรียมกระชอน
น้ำอ้อยก็มี
เตรียมกระชอนไปตัก หอย เพราะว่าบางทีอ่ะตัวไหนจับพลาดใช่ไหมมันทิ้งตัวเลยมันเดียมดำดิ่งลงพื้นเลย
อะไรครับ
หอยโข่งที่เราจับไม่ได้ที่มันพลาดอ่ะ
อ๋อ แต่บางตัวก็ลอยขึ้นมาอยู่นะ
อือหือ อืม โอเคอยู่
อือฮึ
โอเคโอเค เราทริปหน้า ต้องมี เดี๋ยวทำหอยโข่งเดี๋ยวก้อยหอยโข่งเนาะ